อันดับต่อไปเป็นการแสดงธรรมเทศนา มงคลที่ สามสิบสาม การเห็นแจ้งอริยสัจ แสดงธรรมโดยพระมหาวิรุฬห์อนาลโย ขอเรียนตัวแทนเจ้าภาพนะคะ คุณมณีจิรมณีกุล เชิญจุดเทียนสองธรรมและเทียนน้ำมนต์ด้วยค่ะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อริยสัจจานะทัสสนัง เอตัมมังคารมุตตะมัน ติอีณวโรกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา วิสัชนา ในมงคลสูตร ว่าด้วย อริยสัจจานะทัศนัง คือการเห็น อริยสัจทั้งสี่ ก่อนจะพรรณนาวิสัชนาขอยกไว้ก่อน ย้อนมากล่าวถึง ท่านผู้เป็นเจ้าภาพ ก็คือท่านด็อกเตอร์พิชิต ใช่ไหม นิธิวาสิน ในชื่อว่าอย่างนั้นก็ขออนุโมทนา สาธุการด้วยกับท่าน ที่ไม่ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าของกันแต่มีศรัทธา ภาษาทะอย่างแรงกล้าที่จะสดับพระธรรมเทศนา ในวันนี้ก็มีหลายท่าน คราวที่พระพุทธเจ้าแสดงนั้น เทวดาในแสนโกฏจักรวาลได้มาฟังธรรม แต่วันนี้เทวดาคงอาจจะมามากกว่านั้นก็ได้ รวมทั้ง พุทธศาสนิกชนที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาด้วย ก็จะหลาย พันหลายหมื่น รวมทั้งเทวดาก็นับไม่ถ้วน ที่ฟังข่าวนั้นก็ตั้งก็ได้บรรลุธรรมมากมาย ทีนี้ก็ กลับมา ถึงอริยสัจสี่ ท่านกล่าว เป็นโครงไว้ว่าใดๆในโลกล้วนอนิจจัง มนต์บทใดชอบขลังหยุดข้อง สามสิบแปดสิยัง พอช่วยได้นา พระพุทธองค์เผยก้อง กล่าวไว้มงคล มงคลสามสิบแปด ฟังเบาๆไปก่อนอย่าเพิ่งฟังหนัก เดี๋ยวโยมนั่งฟังมานานบางท่านก็อาจจะเครียดนั่งตามสบายนะนะ อาจจะ เหยียดขาเหยียดแข้งบ้างก็ไม่เป็นไรไม่ได้บังคับท่านั่ง ฟังทำให้สบายกายให้สบายใจ แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะสบาย แต่ถ้ามันเครียด มันฟังไม่รู้เรื่องหรอกอันโน้นก็เจ็บอันนี้ก็ปวด ไหนจะขยับโน่นขยับนี่อยู่ไม่หยุด ท่านบอกว่าฟังธรรมให้สบาย กายให้สบายใจ ฟังเรื่องมงคลนี่แหละสบายที่สุด ฟังเรื่องอื่นก็ยาก มงคลจะว่าง่ายก็ไม่ใช่ มันเป็นปัญหาทุกยุคทุกสมัย เป็นปัญหามาตลอดเวลากับบุคคล แม้แต่ในอดีตครั้งพุทธเจ้าครั้งพุทธกาล ก็ค้นหามงคลกันตั้งสิบสองปี สิบสองปีใช้เวลาหามงคลพูดจาถกเถียงโต้เถียงกันเถียงกัน ถ้าเป็นสมัยนี้ก็อาจจะ มีการวางหมัดกันก็ได้ ไม่แน่ เพราะเรื่องมงคล เรื่องมงคลเรื่องเดียวนี้ทำให้มนุษย์เทวดาเกิดโกลาหล มากมายจนจะถึง พรหมโลกท่านบอกว่ากล่าวจนถึงพรหมนั่นแหละเดือดร้อนกันไปทั้งหมดเพราะมงคลเรื่องเดียว เพราะงั้นจะไปบ่อยกล่าวไว้ใหญ่ว่าทุกวันนี้เราจะไม่เดือดร้อนเรื่องมงคล ก็เถียงกันอยู่พูดกันอยู่ตลอดเวลาว่าอะไรคือมงคล อะไรคือ สิ่งที่ไม่มงคล วัตถุมงคลพืชมงคล ช้างมงคลม้ามงคล แม่ชีมงคลก็ยังเรียก พระมงคล ก็เรียกได้มงคลไปผสมอยู่ ทุกหนทุกแห่งนั่นคือมงคลที่เราเข้าใจ นะแบบชาวบ้าน ท่านก็บอกว่าผิดไหมถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นท่านบอกว่าไม่ผิดท่านก็ไม่ผิดหรอกแต่มันเป็นมงคลนิดๆหน่อยๆไม่ใช่ของเที่ยงแท้แน่นอน ไม่ใช่เป็นที่พึ่งที่อาศัยได้ในภพในชาติ ท่านกล่าวอย่างนั้นมันจะจะเป็นอยู่บ้าง ไม่ถึงกับไม่มีเลย เป็นกันนิดๆหน่อยๆเพราะงั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ สอนไม่ตรัสให้เรารู้จักมงคลชนิดนั้นให้หันกลับมาหามงคลที่แท้จริง มงคลที่แท้จริงคืออะไร ดังที่เราจะได้ฟังต่อไปนี้ก็คืออริยสัจจานทัสนัง พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น การได้เห็นอริยสัจทั้งสี่ ท่านตรัสว่าเป็นมงคลเป็นมงคลยังไงเรามารู้จักอริยสัจซะก่อน อริยะคืออะไรคือใคร ทำไมจึงว่าอริยสัจอริยสัจนั้นคืออะไรบ้าง อริยะท่านก็แปลว่าหมายถึงพระอริยะเจ้า ตั้งแต่พระ พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสาวกพุทธเจ้า พระอรหันต์ ตั้งพระอนาคามีสกทาคามีพระโสดาบัน อันนี้เป็นพระอริยะจึงจะนับว่าเป็นพระอริยะ จึงบอกว่าสัจจะของพระอริยะ ท่านไปเห็นยังไง สัจจะ คือความจริง ความจริงที่ไม่แปรผันไม่เปลี่ยนแปลง เป็นความจริงที่มีอยู่ตามธรรมชาติ จึงเรียกว่าสัจจะสัจจัง ของจริง เป็นของจริงเห็นของจริง ของพระอริยเจ้าพระอริยเจ้าเห็น เราชาวบ้านจะเห็นไหม ก็ถามต่อไปว่าเราชาวพุทธธรรมดาธรรมดาเราจะเห็นสัจจะไหม ท่านบอกว่ายัง ยังไม่เห็น แต่ก็อย่าเพิ่งไปเสียใจก็มีโอกาสจะเห็น เมื่อเราปฏิบัติไปจนถึง พระโสดา โสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลอันดับแรกอันนั้นน่ะท่านจึงบอกจะเห็นโสดาจึงจะเห็นจะเห็นอริยะ เห็นอริยสัจ จึงนั่นกล่าวว่าอริยทัศนังผู้เห็น ผู้เห็นหมายถึงพระแต่พระโสดาบันขึ้นไป ผู้เห็นอริยะผู้เห็นอริยสัจก็คือเห็นพระนิพพาน พูดง่ายๆท่านก็กล่าวว่าผู้เห็นพระนิพพาน คนเหล่าอื่นล่ะเห็นหรือยัง ยังท่านบอกว่ายัง คนธรรมดาพวกเราทั้งหลาย กำลังปฏิบัติอยู่ ยังไม่ทันเห็น ก็จะเห็นอยู่ในอนาคตนั่นแหละ แต่ปัจจุบันนี้เรายังไม่เห็นหรือบางท่านอาจจะเห็นแล้ว ท่านก็ไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้ เพราะฉะนั้นท่านส่วนมากท่านที่เห็นแล้วก็มักจะไม่เปิดเผยให้ใคร ได้ทราบส่วนที่ท่านบอกว่าเห็นเห็น พระอริยะเกิดแล้ว วัดโน้น มีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์รีบพากันไป อันนั้นไม่ใช่ต้องระวังดีๆ ถ้าท่าน เป็นพระอริยะจริงท่านก็ไม่พูดอย่างนั้น พระอรหันต์เกิดแล้ว พระสารีบุตรกลับชาติมาเกิด มีโฆษณาอย่างนี้เป็นต้นเพราะงั้นระวัง ระวังพระสารีบุตรเป็นพระอรหันต์ ดับกิเลสไปนิพพานแล้วจะกลับชาติมาเกิดได้อย่างไร เพราะงั้นต้องระวังดีๆในปัจจุบันนี้เราจะได้ยินเสียง โฆษณาสำนักต่างๆออกทั้งสื่อวิทยุโทรทัศน์ต่างๆมากมาย ทำให้เราชาวพุทธที่แท้จริงที่ยังไม่มั่นคง ก็มีโอกาสไขว้เขว เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปได้ ไปหลงอย่างที่ว่าพระสารีบุตรกลับชาติมาเกิด กำลังเกิดอยู่โน้นวัดโน้นกำลังจะ ทำน้ำมนต์ทำโน้นทำนี้ให้ ใครต้องการก็ไปรับ อย่างนี้เป็นต้นอันนั้นต้องระมัดระวัง เพราะว่าพระอรหันต์ จะไม่กลับมาเกิดอีก ท่านว่าไม่กลับมาเกิดอีกเป็นผู้ไปพระนิพพานแล้ว ทีนี้ก็มาเข้ามาเรื่องอีกทีหนึ่งก่อน อริยสัจคืออะไรบ้างก็มีคำถามแต่ว่าอริยสัจนั้นคือยังไง หลวงตาอริยสัจนั่นคืออะไรอริยสัจท่านบอกว่า มีสี่สี่อย่างคือทุกข์ อริยสัจสี่ธรรมดาเรานี่แหละคือทุกข์ สองสมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์สามนิโรธ การดับทุกข์ และสี่คือมรรค มรรค มรรคเนี่ยคือหนทาง หนทางให้ดับทุกข์ ทีนี้การเห็นทุกข์ จะเป็นมงคลยังไง การ เห็นการเกิดทุกข์จะเป็นมงคลยังไง การเห็นการดับทุกข์คือนิโรธจะเป็นมงคลยังไงการเห็นมรรคจะเป็นมงคลอย่างไร ท่านก็มีคำอธิบายไปอีกว่าการเห็น เห็นอย่างไรจึงเรียกว่าเห็น ทัศนัง การเห็นไม่ได้เห็นด้วยตาไม่เห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้ถอดแว่นเราจะมองเห็น ไม่ใช่อย่างนั้นท่านบอกว่าเห็น ในที่นี้คือเห็นด้วย จิตวิญญาณเห็นด้วยใจนั่นแหละพูดง่ายๆเป็นวิญญาณธาตุที่มองเห็น มองเห็นด้วยตาเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่มรรค ไม่ใช่หนทางไม่ใช่อริยสัจ ทีนี้เห็นทุกข์เห็นไปเพื่ออะไร ทีนี้เรามารู้จักทุกข์ก่อนว่าทุกข์นี่คืออะไร คือทุกสิ่งที่ไม่สบายกายไม่สบายใจเดือดเนื้อร้อนใจต่างๆเนี่ย เป็นทุกข์ท่านบอกว่านั่นแหละคือทุกข์ที่แท้ก็คือการเกิดนั่นนะการเกิดหรือการเข้าไปยึดมั่นในขันธ์ห้า นั่นแหละเป็นตัวทุกข์ตัวทุกข์จริงๆก็คือการได้เกิดหรือการที่เรามีขันธ์ห้า ท่านว่าทุกข์อยู่ในขันธ์ห้า รวมลงมาขันธ์สี่ ทุกข์อยู่ในโลกนี้ มีพวกเราทั้งนั้นแหละไม่มีใครอ่ะ เพราะมาเกิดมาแล้วมันทุกข์ ภาษาอีสานว่าทุกข์อยู่ในขันธ์ห้ารวมลงมาขันธ์สี่ ทุกข์อยู่ในโลกนี้มีแต่อายผู้เดียว เขาอาจจะพูดอย่างนั้นในภาคอื่น ภาคกลางเราก็ว่าทุกข์ขันธ์ห้านั่นแหละเป็นตัวทุกข์ ขันธ์สี่ก็เป็นทุกข์ ขันธ์ห้ามันก็อยู่ในขันธ์สี่ขันธ์สี่ก็อยู่ในขันธ์ห้านั่นแหละอยู่ด้วยกัน เป็นตัวทุกข์ คือการเกิด การได้เกิดเป็นมนุษย์การได้เกิดเป็นคนเป็นสัตว์ ต่างๆนี่แหละท่านบอกว่ามันเป็นทุกข์ เขาให้ท่านให้เขาไปรู้ไปเห็นไปรู้คือยังไงไปรู้ไปเห็น ไปรู้ไปเห็นไม่ใช่ไปเห็นคือไปไปรู้นั่นแหละว่ามันเป็นทุกข์ ทีหลังก็ อย่าได้เกิดมาอีกเพราะมันเป็นทุกข์รู้ว่าเป็นทุกข์แล้วก็ให้เกิดความเบื่อหน่าย อย่าแสวงหาที่เกิดอีกเลยอย่าเกิดมาอีกเลยมันเป็นทุกข์นะ อย่างนี้เรียกว่าทุกข์ ทีนี้เนี่ย ทุกข์สมุทัยสิ่งที่ให้เกิดทุกข์น่ะคืออะไร รู้ว่าคนมันเกิดมาเป็นทุกข์สิ่งที่มันจะให้เกิดทุกข์อีกอ่ะ ก็ต้องรู้ต่อไปอีกว่า คืออะไร ท่านก็กล่าวว่าตัณหาทั้งสามตัณหาคืออะไร ตัณหาคือความใคร่ความอยากได้ต่างๆความอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุดนี่แหละ เรียกว่ามันทำให้เราเกิดทุกข์ อยากได้นี่อยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่ เมื่อไม่ได้อย่างที่ใจคิดเมื่อไม่ได้ดังที่ปรารถนามันก็เกิดทุกข์ ท่านจึงว่า ทุกขสมุทัยสิ่งที่ให้เกิดทุกข์คือตัณหา อันสองอย่างนี้ท่านบอกว่าเป็น ทุกข์ขั้นต้น เป็นทุกข์ในวัฏฏะ เป็นทุกข์ในวัฏฏะสงสารเวียนว่ายตายเกิด ก็ทุกข์อยู่นั่นแหละ ทีนี้อันที่สามคือนิโรธ นิโรธคือท่านหมายถึงพระนิพพานการทำให้ ดับทุกข์คือการไม่มีทุกข์นิโรธคือความดับ ดับจากทุกข์จะดับอย่างไรอ่ะ ก็ต้องปฏิบัติธรรมอย่างที่ว่านี่แหละ เพื่อให้เข้าไปเห็น ทุกข์เกิดความเบื่อหน่าย จึงจะละจะจางคลาย ไม่ปรารถนาอีกต่อไป อันนั้นนะคือการทำให้แจ้ง ท่านว่าทำให้แจ้งคือนิโรธการทำดับทุกข์ทำให้แจ้งทำให้แจ้งยังไง ทำให้มันหมดไป ทำให้มัน ออกจากทุกข์ให้ได้ เป็นนิโรธท่านว่าเป็นนิโรธหมายถึงความจริงก็คือองค์ธรรมหมายถึงนิพพาน ถ้าผู้ท่านที่เรียนอภิธรรมก็จะเข้าใจว่านิโรธนั่นคือองค์ธรรมคือพระนิพพาน ทีนี้ก็ มรรค ส่วนมรรคล่ะ มรรคก็คือหนทาง มรรคเนี่ยแปลว่าทางทางที่จะถึงความดับทุกข์หรือทางที่จะปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อันนี้ เรียกว่ามรรค ทีนี้มรรคท่านก็กล่าวว่ามรรคมีกี่อย่างมรรคมีตั้งแปด ก็มีแปดอย่าง หนทางทั้งแปดนี่แหละ จะพาเราให้พ้นจากทุกข์ให้ได้ ก็คือสัมมา สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้องสัมมาสังกัปปะความคิดถูกต้อง สัมมาวาจา คำพูดที่ถูกต้อง สัมมากัมมันตะการงานที่ถูกต้องสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตที่ถูกต้องสัมมาวายามะการปฏิบัติหรือการมีความเพียร พยายามถูกต้องสัมมาสติการระลึกอย่างถูกต้องสัมมาสมาธิ การมีสมาธิถูกต้องอันนี้เป็นมรรคแปด ท่านกล่าวว่าหนทางที่จะ ถึงความ ดับทุกข์ จึงจะดับทุกข์ได้ถ้าปฏิบัติไม่ได้ทั้งแปดอย่าง ก็นับว่ายังอยู่ไกล พระนิพพานก็อยู่ไกล อย่างพวกเราเนี่ยถือว่ายังอยู่ไกล ยังอยู่ไกลมาก ไม่สามารถที่จะไป รู้ไปเห็น ให้ ให้เท็จจริงหรือว่าให้แจ้งจริงได้ เพราะมันยังอยู่ไกลการปฏิบัติของพวกเราก็ยังอยู่ไกลอยู่ แต่ถึงอย่างไร เราก็ยังไม่ ละไม่ลดไม่เลิกไม่ ความพยายามก็พยายามทำอยู่ทำให้มากอยู่ แม้แก่ทำการทำบุญให้ทานรักษาศีล เราก็ทำอยู่อันนี้นะคือ เป็นบาทฐานเป็นบาทครั้งแรกที่จะเราให้ปฏิบัติในมรรค ได้เป็นผลสำเร็จคือเป็นสัมมามรรค มรรคที่ถูกต้อง ถูกต้องเป็นความจริงตามอริยสัจทั้งสี่ อันนั้นแหละคือ การได้เห็นอริยสัจ การได้เห็นก็คือการเข้าไปรู้ ทำไมมีความจำเป็นอย่างไรจึงต้องไปรู้มรรค อยู่เฉยๆได้ไหม ไม่รู้ก็ก็ได้แต่มันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บังคับใครว่าจะต้อง เข้าไปรู้ให้ได้ทุกคน อยู่ที่อะไรบุพเพกตะปุญญาตา การเป็นผู้มีบุญได้ทำไว้ในปางก่อนมันเกี่ยวข้องไปโน้นโยงไป หลายภพหลายชาติหลายประการกว่าจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมได้อย่างพวกเราที่ได้มาปฏิบัติปฏิบัติธรรมได้ฟังเทศน์วันนี้ ก็เพราะบุญเก่าท่านว่าบุพเพกตปุญญาตาเกี่ยวโยงอยู่ เป็นผู้ชักนำเป็นผู้ให้ผลเป็นผู้อนุญาตให้พวกเราได้มาฟังธรรมได้มาถวายทานได้มารักษาศีล ในวันนี้ ก็เพราะว่าบุญเก่า ทีนี้ถ้าบุญใหม่เราไม่ต่อไม่สร้างแล้วทำยังไง อนาคตมันก็อาจจะลิบหลี ท่านว่ามันลิบหลี เพราะฉะนั้นก็จึงว่าเราต้องมาต่อ ต่อยอดบุญของเรานั่นแหละ อย่าไปคิดว่าโอ้ยไม่เคยทำบุญทำทานอะไรหรอก ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น แต่ความจริงเราทำมาแล้วทั้งนั้นแหละมันจึงมาปรากฏในวันนี้ แต่ว่าข้อนั้นเราไม่พึงรู้ ระลึกไม่ได้ เพราะสิ่งที่ระลึกไม่ได้เราจะบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการที่เราได้มา ฟังธรรมในวันนี้ ท่านก็จึงบอกว่า เป็นการรู้อริยสัจตามในมงคล เป็นการรู้ด้วยการเพ่งพินิจแล้วนำมากำจัดทุกข์ แล้วก็เป็นการรู้สมุทัยเพื่อจะให้ละ รู้ ทุกขนิโรธเพื่อจะทำให้แจ้ง รู้จักมรรคคือหนทางที่ปฏิปฏิบัติวิธีการที่ปฏิบัติเพื่อจะให้ถึงความดับทุกข์ ทั้งสี่ประการนี้ท่านจะบอกว่าพระพุทธเจ้า ทรงตรัสว่าภาษิตในที่ต่างๆเกี่ยวกับอริยสัจว่า พวกเราท่องเที่ยวไปในชาติต่างๆตลอดเวลาอันช้านาน เพราะไม่เห็นอริยสัจตามความเป็นจริง คือเราไม่รู้อริยสัจไม่เคยได้เรียนไม่เคยได้ฟัง จึงไปท่องเที่ยวอยู่ เพลิดเพลินอยู่ ในวัฏฏะสงสารเป็นอเนกชาติเรียกว่านับชาติไม่ถ้วน เวียนว่ายตายเกิดอยู่ ก็เพราะเป็นอะไรเพราะอะไรเกี่ยวข้อง ก็เพราะว่าเรามีอะไรมีตัณหาราคะมันผูกพันมันเกี่ยวข้องดึงไว้ ไม่ให้เราไป เพราะงั้นตัวสำคัญก็คือตัณหานั่นแหละ มันเป็นผู้ ยึดไว้เหนี่ยวไว้รั้งไว้ผูกไว้ มัดไว้สารพัด จะทำเพื่อให้เราได้อยู่ได้ติด อันนี้ท่านจึงบอกว่า มันเป็น ทุกข์อย่างยิ่ง ก็จึงได้เรียกว่าทุกข์เบื้องต้นก็คือ ทุกขสัจกับทุกข์ สมุทัยเป็นทุกข์ในวัฏฏะสงสารส่วนทุกข์ในเบื้องปลายก็คือนิโรธกับมรรคเป็นทุกข์ในวิวัฏฏะคือมันพ้นจาก พิจารณา กรรมฐานโดยความมุ่งมั่นท่านว่าโดยความมุ่งมั่นพิจารณาเห็นทุกข์กำหนดทุกข์และตัณหา ทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้สองอย่างนี้ เราก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นแหละ ไปไหนไม่ได้เพราะถูกมัดถูกข้องถูกดึงถูกเหนี่ยวถูกรั้ง ไว้อยู่ตลอดเวลา ไม่มีโอกาสที่จะหลุดไปได้ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องยาก ที่เราจะปฏิบัติ เรื่องยากๆเรื่องอริยสัจนี่แหละยากกว่าทุกเรื่อง แม้แต่พระพุทธเจ้า จะตรัสไว้ในหลายแห่งในอริยสัจสูตรก็มีในสูตรในที่ต่างๆในพระไตรปิฎกมีเยอะแยะหมดแม้กระทั่งที่ นำมาเรียนในปัจจุบันนี้ก็คือเรียนสัจจะ อะไรสัจจยมกอยู่ ก็มีท่านหลายคนนั่งที่ฟังยมกอยู่นะ สัจจยมกเป็นส่วนที่ยากที่สุด ท่านบอกว่ายากลึกซึ้งยากที่จะเข้าใจ เพราะพระพุทธองค์แสดงทั้งสามการสัจจะยากยังไงสามการการอะไรบ้าง ปฏิสนธิการประวัติการและจุติการ พระพุทธองค์แสดงสามการเรื่องในในสัจจยมก มันจึงยากส่วนใน ขันธยมกมูลยมกแสดงสองการเท่านั้น ส่วนในสัจจยมกท่านแสดงสามการ มันจึงเรื่องยากปฏิสนธิการประวัติการ และ จุติการก็แถมมานิดหน่อยเกี่ยวข้องกับยมกมาหน่อยในฐานะว่า ได้เคย เรียนยมกมาบ้างนิดๆหน่อยๆ ก็เลยมาเปิดเผยให้ฟังว่ามันยาก ส่วนยมกนั้นมันยากมาก ยากที่จะเข้าใจได้ ยากยังไงลองฟังให้ว่าให้ฟังสักนิดหน่อยสิ ว่าให้ฟังก็ได้ว่ามันยากว่าอย่างเช่นพระองค์ตรัสว่าสุทธาวาสังอุปพัญจานังเตสังตถะ เนี่ย ขึ้นต้นก็ฟัง ชักจะยากอยู่แล้ว สุทธาวาสัง อุปปัชชันตานังเตสังตถะ แปลเป็นไทยก็ว่า ฉันสุทธาวาส ใครได้เกิดชั้นสุทธาวาสบ้าง ก็หมายถึงกับพระอนาคามีบุคคล เราก็รู้เราฟังเทศนานๆท่านบอกว่าพระอนามีองค์ธรรมได้แก่พระอนามีบุคคล หนึ่งเป็นผู้เกิดในชั้นสุทธาวาส เพราะฉะนั้นมันจึงยาก เพราะว่าการแสดงสัจจะ ต่างๆในสัจจยมกก็ดีในอริยสัจก็ดีก็แสดงเอาอริยสัจทั้งสี่นี่แหละไปแสดง ท่านไปแสดงในเป็นสัจจยมกแสดงเป็นคู่คู่ ซึ่งให้นักศึกษาพระอภิธรรมได้ศึกษาอยู่ในปัจจุบันนี้ ส่วนวัดเราก็มีการสอนอยู่วัดจากแดงท่านที่สนใจอยากจะ ศึกษาพระอภิธรรม ก็ติดต่อแผนกประชาสัมพันธ์ได้ เพราะในปัจจุบันนี้ก็เปิดสอนอยู่ ก็พอสมควรแก่เวลา ท่านกล่าวว่า มองโลกอย่างเป็นธรรมจิตน้อมนำไม่ไหวหวั่น ละหยุดเศร้าโศกสันสิ้นโมหันสว่างใจ มนุษย์พร้อมเทวันต่างพากันสุขสมใจ สมัคคีอิ่มเอมใจมงคลสูตรของพุทธองค์ ยังกล่าวต่อไปอีกว่า ท่านสาธุชนทั้งหลายเพียรเผากิเลสล้างมละโทษที่ยำยี อีกหนึ่งประพฤติดี ดุจพรหมพิสุทธิ์สรร เห็นแจ้งณสี่องค์พระอริยสัจ จะอัน อาจนำมนุษย์ผันติระข้ามทะเลวน อีกธรรมพระนิพพานประจักษ์แก่ มนุษย์มวลชนข้อนี้ เป็นมงคล อดิเรกอุดมดี ดังได้รับประทานวิสัชนามาในมงคลสูตรในเรื่องอริยสัจจานทัศนัง การเห็นพระอริยสัจเป็นมงคลอันสูงสุด ก็จบลงเวลาเพียงเท่านี้ ขออำนวยอวยพรให้สาธุชนทั้งหลายที่สดับตับฟังพระธรรมเทศนา ด้วยอำนาจพุทธรัตน์ กำจัดทุกข์ สิริสุขเสริมศักดิ์เป็นหลักฐานด้วยอำนาจธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดพองพ้นผองภัย ด้วยอำนาจสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ด้วยอำนาจพระรัตนตรัย ให้สุขีชีวิวันทุกท่านเทินเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ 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 ขออาราธนาพระคุณเจ้า พระมหาวิรุฬห์อนาลโย รับการถวายเครื่องไทยธรรมจากเจ้าภาพประจำมงคลด้วยเจ้าค่ะ